โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout เพิ่มโอกาสที่มีคุณภาพของเด็กไทย เด็กทุกคนมีโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษา แต่ยังมีอีกจำนวนหลายคนที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษาด้วยปัจจัยปัญหาหลาย ๆ อย่าง โรงเรียนบ้านเปล เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 ทั้งนี้โรงเรียนบ้านเปลได้ลงพื้นที่สำรวจเยี่ยมบ้าน และประสานงานร่วมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อคืนโอกาส สร้างอนาคตให้เด็กทุกคน ปฏิบัติ ดำเนินการวางแผนและขออนุญาตเข้าพื้นที่ เพื่อลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน สำรวจที่อยู่อาศัย พบปะนักเรียนและผู้ปกครอง ให้กำลังใจ และประสานส่งต่อเพื่อพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง
พอดีครูอยากทราบว่าทำไมน้องถึงไม่เรียนต่อหรือว่าทางบ้านหรือว่าครอบครัวของน้องเนี่ยมีปัญหาอะไรทางไหนหรือเปล่าคะ
อืม ว่า สอนไม่ทันทำงานคนเดียวไม่ไหว
ก็คือทางบ้านเนี่ย ส่งน้องไม่ทันเหมือนทางบ้านมีปัญหาเรื่องเงินแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วส่วนตัวปัญหาอะไรไหม ของส่วนตัวของน้องเองมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็คือน้องก็คือเรียนได้ตามปกติแต่แค่ทางบ้านส่งไม่ทัน หมุนเงินอะไรไม่ทันภายในครอบครัวค่าใช้จ่ายแล้วอยากให้ทางโรงเรียนทางเราเนี่ยช่วยเหลือยังไงบ้างถ้าอยากจะให้น้องเนี่ยไปเรียนต่อ เรียนต่อม.2 แล้วคุณแม่อยากให้ ทางโรงเรียนช่วยยังไงบ้าง
มีทุนก็
ก็ดีใช่ไหม
ดีอ่ะ
อยากได้ทุน
ใช่
เพื่อแบ่งเบาภาระในครอบครัวใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ดีใจที่มีโครงการดีๆแบบนี้ขอบคุณทางโรงเรียนที่มาเยี่ยมน้อง ขอบคุณ
กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout เพื่อเป็นการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา และแก้ปัญหาเชิงรุกเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา เป็นการสร้างโอกาสและให้อนาคตกับเด็ก จากการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีรายชื่อตกหล่นและออกกลางคัน ของหมู่ 3 บ้านเปล ตำบลกะลัวเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส มีรายชื่อนักเรียนตกหล่นและออกกลางคันจำนวน 12 คน ซึ่งทางเรานะคะก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อสอบถามสาเหตุปัญหาของนักเรียน ซึ่งปัญหาหลักๆที่พบเจอนะคะก็จะเป็นปัญหาทางด้านครอบครัวที่มีฐานะยากจน มีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน จึงไม่สามารถส่งบุตรหลานเรียนในชั้นมัธยมศึกษาต่อได้ ซึ่งใน 12 คนนี้ก็จะมีบางคนที่ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ทางเรารู้สึกดีใจที่ทางสพฐ ได้มีโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ทำให้นักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาต่อไปค่ะ การตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout เป็นไปตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข